สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับเราวิวเลชแนลนะครับวันนี้ก็มีข่าวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับวันที่ 9 สิงหาคมนี้ล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดว่าจะยื่นข้อเสนอฉบับปรับปรุงใหม่ไปให้โบโลญญ่าเพื่อขอซื้อมาร์โก อาร์เนาโตวิชให้ได้ตามความต้องการของเอริค เทน ฮาก สกายอิตาลีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะปรับปรุงข้อเสนอเพื่อขอซื้ออาร์เนาโตวิชหลังจากมีการเปิดเผยว่าโบโลญญ่าเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอฉบับแรกที่ตัวเลขราวๆ 8-9 ล้านยูโรของแมนเชสเตอร์ไปแล้วรายงานข่าวระบุเพิ่มเติมว่าอาร์เนาโตวิชกลายเป็นตัวเลือกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบเซอร์ไพรส์เป็นความต้องการของเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ของปีศาจแดงที่เคยร่วมงานกับกองหน้าทีมชาติออสเตรียตั้งแต่สมัยอยู่ที่ทเวนเต้ซึ่งเป็นสโมสรแรกในฐานะฟุตบอลอาชีพของเจ้าตัวสำหรับอาร์เนาโตวิชปัจจุบันอายุ 33 ปีมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอย่างโชกโชนกับสโต๊กซิตี้และเวสต์แฮมยูไนเต็ดระหว่างปี 2013-2019 ขณะเดียวกันก็เล่นให้กับทีมชาติออสเตรียไปมากถึง 102 เกมยิงได้ทั้งหมด 33 ประตูใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ